เอารางวัลมาให้ลูกสาว
ส่งทุเรียนมาเลยจ้า
โอ้โห
ดมหน่อยลูกหอมไหมหอมไหม
กลับก่อนนะคะกลับก่อนนะไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนั่งก่อนนิดนึงค่ะ
เอาอย่าง
ลูกฉันหิวอะไรลูกฉันต้อง
โอ้ย
ได้ค่ะ
ได้กิน
สิ่งแรกที่เราอยากจะทำหรือว่าอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลังประกวดเสร็จคือ
กินค่ะ เพราะว่าการประกวดเนี้ต้องดูแลหุ่นเยอะมาก
อ่า
สิ่งหนึ่งที่อยากกินตั้งแต่ก่อนประกวดเพราะคุณแม่ซื้อมายั่วแบบ ทานให้ดู
ค่ะ
ถามกินไหมเราบอกไม่กิน คุณแม่
ค่ะ
ครับ
กินตักกินแล้วบอกอร่อยมาก
คืออะไรคะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
โอ้
เดี๋ยวก่อนทำไมวีนาอยากกินข้าวเหนียวทุเรียน
มันหอมอ่ะแล้วจะบอกว่าเป็นคนชอบกินทุเรียนอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเป็นทุเรียน lover
ใช่ คือเรารู้อยู่แล้วว่าทุเรียนโอเคแคลอรี่สูง
ค่ะ
เราจะไม่ค่อยทานบ่อยๆเราถึงแม้จะเป็นผลไม้ก็ตาม
ครับ น้องได้กินอะไรไหม
ฮะ
น้องได้กินเลยไหม
แ
กินอะไรแวบๆ
เพราะว่าวันเนี้ย
ม่คุณทุนหัวเขาหนูอยากกินอะไรเขาไปหามาให้
เขามาหาให้
นี่ไม่ใช่หน้าทุเรียนนะฮะแต่นี่คือทุเรียนที่เขาจองเอาไว้นะครับขอต้อนรับนะครับแม่ส้มครับแม่ส้มณัชพร
เสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ